สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกนกพร Jugkongyot ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตากแดด โรงเรียนบ้านตากแดด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงาสำหรับกิจกรรมเด่นของโรงเรียนบ้านตากแดด คือการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การปลูกข้าวไร่ดอกข่า สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของข้าวไร่ดอกข่าเป็นพืชพันธุ์พื้นเมืองที่มีเฉพาะในจังหวัดพังงาเท่านั้นนะคะ มีลักษณะก็คือเป็นเมล็ดยาว รี สีของเมล็ด มีสีน้ำตาล แดงอมม่วง เมื่อหุงสุกแล้วเนี่ยจะมีกลิ่นหอมคล้ายกับกลิ่นใบเตยนะคะ สำหรับโรงเรียนบ้านตากแดดได้มีการพัฒนาสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น การปลูกข้าวไร่ดอกข่าจัดให้กับนักเรียนตั้งแต่ชั้นปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยโรงเรียนได้ดำเนินนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนำนโยบายสู่การปฏิบัติค่ะ โดยนำเรื่องของการพัฒนาทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn ก่อให้เกิดทักษะพื้นฐานอาชีพค่ะ นักเรียนได้รู้จักวิเคราะห์ วางแผนการทำงานด้านอาชีพ และก็การดำรงชีวิตของนักเรียนนะคะ ที่สำคัญก็นักเรียนได้อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการปลูกข้าวแบบดั้งเดิมนะคะ ก็จะเรียกว่าการลงแขกน้ำไร่นะคะ แล้วก็จะมีตอนเก็บเกี่ยวก็จะเป็นลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ฝึกการปฏิบัติจริงร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนค่ะ กิจกรรมเรื่องข้าวไร่ดอกข่านะคะ สามารถสร้างความสามัคคีภายในชุมชนได้นะคะ ชุมชนก็เข้ามามีส่วนร่วม มีทั้งผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้านค่ะ มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และในปีพุทธศักราช 2560 โรงเรียนก็ได้เข้าร่วมโครงการ Connect ED ค่ะ โดยมีกลุ่ม Central ให้การสนับสนุน แล้วก็ในปี 2568 นี้ก็ได้มีการทำ MOU กับกลุ่ม Central ด้วยนะคะ ภายใต้โครงการ Central ทำค่ะ มีการสนับสนุนโครงการปลูกข้าวไร่ดอกข่า พัฒนาอาคารสถานที่ห้องเรียนต่างๆ แล้วก็มีการสนับสนุนช่องทางการจัดจำหน่ายข้าวไร่ดอกข่าให้เป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารภายในร้าน Spaghetti Factory นะคะ ทั้ง 8 สาขา ในห้างเซ็นทรัลและอีกหนึ่งสาขาค่ะที่สนามบินดอนเมืองค่ะ แล้วก็นักเรียนก็ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์โฆษณาชุดแค่ทำสักครั้งจากเซ็นทรัลทำอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดค่ะ ข้าวไร่ดอกข่าของโรงเรียนบ้านตากแดด ได้รับเครื่องหมายสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI นะคะ โรงเรียนได้รับตราสัญลักษณ์นี้มาตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบันค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะได้ไปนำเสนอในงานระดับประเทศค่ะ คืองาน Thailand Rice Fest 2023 และ 2024 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ และโรงเรียนบ้านตากแดดได้รับรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะคะ เช่น นักเรียนรางวัลพระราชทาน โรงเรียนขนาดเล็กปีการศึกษา 2566 รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2566 ระดับยอดเยี่ยมจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นทุ่มเทของคณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านตากแดด และทุกภาคส่วนค่ะ และพวกเราจะมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดยั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ